เริ่มต้นเราก็ ลวกน้ำร้อนที่ปลาแซลมอนก่อนนะครับ ลวกน้ำร้อนแล้วเราก็มาทำการขอดเกล็ดอีกทีบางทีมันจะมีเกล็ดเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ เบาๆเพราะว่าเดี๋ยวหนังมันจะหลุด เริ่มต้นก็ น้ำนะครับ น้ำสะอาด อันนี้ประมาณเกือบลิตร เสร็จแล้วเราก็ใส่ขิงนะครับไม่ต้องเอาเปลือกออกเพราะเราไม่ได้กินขิง เสร็จแล้วก็ ต้นหอมญี่ปุ่น แครอท แล้วก็ หัวไชเท้านะครับ เสร็จแล้วเราก็เติมผงดาชินะครับประมาณ 1 ช้อนโต๊ะสำหรับน้ำอันนี้น้ำประมาณ 1 ลิตร นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลทรายนะครับอันนี้ใช้น้ำตาลทรายจะขาวหรือไม่ขาวก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวก ถ้ามีน้ำตาล อ้อยก็ได้ แล้วเราก็ ซีอิ๊วนะครับเป็นซีอิ๊วเค็ม ครับ ดำเค็มซีอิ๊วญี่ปุ่นก็จะดีครับ นี่ก็ สาเกปรุงอาหารนะครับประมาณ นี้นะครับ ใส่สาเกไป ประมาณ2เบื้องต้นใส่2ช้อนโต๊ะก่อนครับ เสร็จแล้วก็มิริน ก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะเหมือนกัน พอน้ำเดือดแล้วเราก็หัวปลาแซลมอนที่เรา ลวกแล้วก็เอาเก็บออกนะครับใส่ลงไปต้มได้เลย เราเอาหัวแซลมอนเสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะครับแล้วก็ต้มไปประมาณ 20-30 นาทีนะครับก็รอให้น้ำมันงวดหน่อยแต่เราต้องปิดฝาไว้เพื่อที่ มันจะได้ไม่แห้งแล้วก็เนื้อนุ่ม นะครับ แล้วเดี๋ยวประมาณ 20-30 นาทีเรามาดูกัน ครับสำหรับ หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วนะครับก็ใช้เวลาประมาณ30 นาทีนะครับ กำลังสวย ก็ประมาณนี้นะครับ ผักทุกอย่างนิ่ม นะครับ น้ำซุปหวานเค็มหอมเหล้าสากีและขิงแล้วก็เหล้ามิรินนะครับ ลองทำเมนูนี้กันนะครับ ง่ายๆครับแต่อาจจะใช้เวลาหน่อย ประมาณครึ่งชั่วโมงถ้าเป็นเสร็จก็ประมาณ เกือบ 45 นาทีถึงชั่วโมงนึงครับ ครับลองทำกันดูนะครับ หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วครับ